ตอนที่ผมนั่งดูตัวอย่างเกมนี้ ผมก็แอบกังวลว่ามันยังสนุกเหมือนเดิมไหมทำไมบางปืนมันแลดูกากลงจังวะหรือตั้งแต่เกมยังไม่ออกแม่งก็ปล่อย Battle Pass ออกมาแล้วเพราะว่าภาคแรกมันก็ขาย ดี แอล ซี แดกเป็นว่าเล่นแถมปืนใน ดี แอล ซี แม่งโหดชิบหายเลยแต่พอผมได้สัมผัสมันดูแล้ว อืม โอ้ นี่มัน นี่มัน Helldivers ที่กูรู้จักเลยนี่วะ และก็สวัสดีผู้รักเสรีภาพและประชาธิปไตยทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง เทส R และก็เกม Helldivers สอง ภาคต่อที่หายไปนานเกือบ สิบ ปี กับคอนเซ็ปต์ของเกมที่ง่ายนิดเดียวโดยคุณและผองเพื่อรวมกันเป็น สี่ คน ได้แบกปืน เครื่องจักรทำลายล้าง ระเบิด และก็โคตรระเบิดไปก่ออาชญากรรมสงครามทุกรูปแบบ โดยอ้างว่ามันเป็นการเผยแพร่ประชาธิปไตย ด้วยการนำเสนอของภาคนี้ที่เรียกได้ว่ายกระดับทุกๆอย่าง ซึ่งบอกเลยว่าแม่งทำดีมาก คุณจะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับสงครามที่คุณลงไปแสวงบุญ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณลงไปจากยาน หรือทุกครั้งที่คุณสั่งให้ยานคุณยิงปืนใหญ่ลงมา คุณก็จะเห็นมันลอยมาจากยานบนฟากฟ้า แสงสีเสียงหรือซากโลหะเวลามันระเบิดแทบกระเด็นทะลุจอออกมา ซึ่งผมบอกเลยว่าอารมณ์ร่วมของภาคนี้นั้นจัดเต็มมากไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็น engine เดียวที่ใช้กับภาคแรก คุณดูสิ เหมือนคนละเกมเลย แค่นี้มันก็คุ้มตังค์แล้วที่จะซื้อมาเล่นวงเล็บตัวโตๆกูคนเดียว น่าจะเป็นเรื่องบทเพลงอีกฟังแล้วรู้สึกรักชาติชิบหายเลย Super Earth จงจะ ไม่เล่นมุกนี้ดีกว่าเนื้อเรื่อง <laughs> สำหรับเกมนี้เหรอ ใครก็สนใจกัน เนื้อเรื่องเกมนี้มีแค่สามสิ่งนะครับ ประชาธิปไตยเสรีภาพและก็ลูกปืน <coughs> อ่าเอาจริงๆด้วยความที่ภาคนี้มันเป็น live service เนื้อเรื่องเกมนี้มันก็เลยทยอยเล่าออกมา อาจจะผ่านทางด้าน gameplay หรือข่าวสารต่างๆ โดยโลกของเรานั้นหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยรัฐบาล Super Earth ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศที่สามหรือ furry ก็จะมีแค่ธงเดียวเท่านั้นที่ปลิวไสวได้นั่นก็คือธงของ Super Earth และในเมื่อโลกของเราปราศจากความขัดแย้งในปี สอง พันแปดสิบสี่ พวกเขาก็เริ่มออกเดินทางท่องอวกาศสำรวจและตั้งอาณานิคมของมนุษยชาติไปทั่วทั้งกาแล็กซี่แต่พวกเขาก็ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวที่อาศัยอยู่ในห้วงอวกาศมันยังมีแมลงไซบอร์กและก็ Illuminate ซึ่งพวกมันเป็นภัยต่อโลกของเราโลกได้ทำสงครามกับสามเผ่าพันธุ์นี้เป็นเวลา สี่สิบ ปีโดยใช้หน่วยรบ Helldiver ในการทำสงครามและเมื่อพวกเขาชนะสงครามทั้งสามเผ่าพันธุ์โลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหน่วยรบ Helldiver ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปจึงถูกปลดประจำการทั้งหมดและแน่นอนก็ต้องมีค่าประติมากรรมสงครามนิดหน่อยสำหรับผู้แพ้โดยพวกแมลงสายพันธุ์ที่วิวัฒนาการมาหลายล้านปีโดยสาเหตุที่มันเริ่มโจมตีมนุษย์ก็เพราะว่าพวกมันถูกรบกวนโดยเครื่องเจาะหาน้ำมันหรือแท่งถูกน้ำมันต่างๆบนดาวเคราะห์ที่พวกมันอาศัยอยู่ก็ประมาณว่าคุณอยู่อย่างสงบแล้วก็มีไอ้เบิร์ดที่ไหนไม่รู้มารบกวนและเมื่อพวกแมลงมันแพ้สงครามพวกแมลงก็เกือบจะสูญพันธุ์ไปจากกาแล็กซี่แต่ Super Earth ก็มองว่ามันคงจะเป็นเรื่องไร้ศีลธรรมไปหน่อยถ้าจะปล่อยให้เผ่าพันธุ์นี้สูญพันธุ์ไปพูดง่ายๆนะครับคือพวกมันเสียดายนั่นแหละเนื่องด้วยซากศพของพวกมันสามารถผลิตเชื้อเพลิงที่มีชื่อว่า อี เจ็ดร้อยสิบ ก็ประมาณว่ามันคือน้ำมันนั่นแหละพวกเขาก็เลยจับแมลงไปทำฟาร์มเชื้อเพลิงเพาะพันธุ์มันและก็เชือดพวกมันทิ้งเพื่อหวังเชื้อเพลิงเพราะแหล่งพลังงานตรงนี้มันจะมีค่ามากในการใช้เดินทางข้ามจักรวาลโดยหลังจากการจับพวกแมลงมาเพาะพันธุ์เพื่อให้มันผลิตน้ำมันให้ก็กลายเป็นว่าควบคุมมันไม่อยู่และก็ระบาดแพร่พันธุ์ไปทั่วทั้งกาแล็กซี่เชกเช่นโรคระบาดและไม่ใช่เพียงแค่นั้นตลอดเวลาพวกแมลงมันก็ได้ทำการวิวัฒนาการขึ้นมาซึ่งมันจะตอบคำถามเราได้ว่าทำไมไอสายพันธุ์หมื่นขานี้มันถึงมีชีวิตรอดมาได้เป็นล้านล้านปีซึ่งคำตอบนั้นก็คือพวกมันนั้นวิวัฒนาการปรับตัวและเอาชีวิตรอดตามสภาพแวดล้อมต่างๆที่พวกมันเจอและพวกมันจะไม่หยุดวิวัฒนาการจนกว่าศัตรูทางธรรมชาติของพวกมันจะสูญสิ้นซึ่งนั่นก็คือพวกเราและตอนนี้ Super Earth ก็เรียกพวกมันว่า Terminid ส่วนพวกไซบอร์กคอมมิวนิสต์เดิมทีพวกเขาก็คือพลเมือง Super Earth ที่แยกตัวออกมาเพราะว่าพวกเขารู้ว่าประชาธิปไตยที่ Super Earth มันสร้างขึ้นมานั้นจอมปลอมและพวกเขาก็ทำการผ่าตัดดัดแปลงร่างกายตัวเองให้เป็นไซบอร์กยิ่งอันไหนดัดแปลงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเก่งและถูกเคารพนับถือมากเท่านั้นและยิ่งอันไหนห่างไกลจากความเป็นมนุษย์เท่าไหร่พวกเขาก็จะเสียสติและวิปริตมากแค่นั้นแต่ในสายตาของซูเปอร์ที่มองว่าร่างกายของมนุษย์นั้นคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วก็เลยมองว่าพวกไซบอร์กนั้นคือกบฏและกบฏต้องถูกกำจัดส่วนจำนวนสงครามกับไซบอร์กก็คือเหตุระเบิดอะไรสักอย่างมั้งจำไม่ได้แล้วเนื้อเรื่องภาคแรกและก็ฆ่าชีวิตพลเรือนไปหลายพันคนแต่ก็มีผู้คนออกมาพูดว่านี่ก็เป็นแค่ข้ออ้างที่ซูเปอร์ใช้ในการเปิดสงครามกับพวกไซบอร์กซึ่งตอนนี้ <laughs> ก็ไม่มีใครเห็นคนที่พูดแบบนั้นอีกเลยหลังจากที่พวกไซบอร์กแพ้สงครามพวกเขาก็ถูกสั่งปลดอาวุธและถูกทำให้เป็นประชาธิปไตยพร้อมกับยึดโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ดาวบ้านเกิดของพวกไซบอร์กไซเบอร์สแตนเพราะว่าพวก Helldiver นั้นพวกเขาไม่สามารถเผยแพร่ประชาธิปไตยได้ถ้าพวกเขาไม่มีกระสุน ซึ่งกองทัพหุ่นยนต์ปริศนาที่โผล่ออกมาโจมตี Super Earth มันก็มีหลายความเป็นไปได้ อย่างเช่นเจ้าพวกนี้มันเป็น เอ ไอ หุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยพวกชาวไซบอร์กที่เหลือรอดจากการถูกกวาดล้าง หรือไอ้พวกนี้มันก็คือไซบอร์กที่ดัดแปลงร่างกายตัวเองให้เป็นหุ่นยนต์แบบสมบูรณ์แบบ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นภาคแรกมาแล้วมาสู้กับไอ้คนเหล็กในภาคสองนี้ คุณจะเจออะไรที่คุ้นหน้าคุ้นตาเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรางวัลอันน่าสยองขวัญของพวกมัน หรือการกระทำอันโหดร้ายและทารุณต่อเชลยศึกที่พวกมันจับมาได้ หรือแม้กระทั่งตอนที่พวกมันเดินขบวนลาดตระเวน คุณจะได้ยินพวกมันขับร้องเพลงสวนสนามออกมา แต่ไม่ว่าแบบไหนคุณจะไม่เห็นเลือดเนื้อของพวกมันอีกแล้วในเมื่อกายเนื้อผสมกับโลหะมันยังไม่มากพอที่จะชนะสงครามได้ พวกเขาก็เลยเปลี่ยนไปเป็นโลหะกับโลหะทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าอัปเกรดตัวเองเต็มรูปแบบเพื่อมาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างจาก Super Earth และตอนนี้พวกเขาก็เรียกมันว่า Automaton ส่วน Illuminate เผ่าพันธุ์ที่ทรงปัญญา ตอนแรกพวกเขาก็เสนอสันติวิธีให้กับโลก แต่ Super Earth ก็ปฏิเสธ เพราะว่าเมื่อพวกเขารู้ว่าเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่หน้าตาเหมือนหมึกได้ครอบครองอาวุธทำลายล้างระดับดวงดาวเอาไว้ Super Earth ก็เลยประกาศสงครามกับพวก Illuminate เพราะว่าในเมื่อพวกมันครอบครองอาวุธที่จะบดบังแสงยานุภาพของพวกเราเอาไว้ พวกมันก็ต้องพร้อมที่จะจ่ายราคาของมัน และเมื่อ Illuminate พ่ายแพ้ต่อสงคราม พวกเขาก็ถูกสั่งปลดอาวุธ และส่งมอบเทคโนโลยีทั้งหมดให้กับ Super Earth ทำให้เทคโนโลยีของโลกนั้นก้าวกระโดดเป็นอย่างมาก ส่วน Illuminate ในภาคสองตอนนี้ก็หายสาบสูญไปจากเนื้อเรื่องของเกมภาคนี้เลย แต่คาดว่าพวกมันจะกลับมาแก้แค้น Super Earth อย่างแน่นอน ซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้เผ่าเปรตนี่ในภาคแรกแม่งโหดร้ายและทารุณมากที่สุดแล้วหลังจากการกลับมาของทั้งสองเผ่าพันธุ์ที่เป็นอันตรายต่อโลกของเรา และทหารปกติของ Super Earth ก็ไม่สามารถต้านทานได้ คุณจะเห็นร่างอันไร้วิญญาณของพวกเขากระจัดกระจายไปตามแผนที่ที่คุณลงไปเล่น ทำให้ Super Earth ต้องตามพวก Helldiver กลับมาอีกครั้งเพื่อปกป้องสันติสุขและประชาธิปไตย อันที่จริงน่าจะเรียกว่าเปิดรับสมัครอีกครั้งมากกว่า เพราะว่า Helldiver ในภาคนี้ พวกเขาเป็นเพียงแค่ประชาชนพลเมืองจาก Super Earth ที่โดนล้างสมองจากโฆษณาชวนเชื่อให้มาเป็น Helldiver ต่อสู้เพื่อ Super Earth อย่างไม่คิดชีวิต ไม่ว่าพวกเขาจะกลับมาแบบครบ สามสิบสอง ส่วน หรือกลับมาแค่บางส่วน พวกเขาก็จะเป็นวีรบุรุษ และถ้าถามผมว่ามันล้างสมองระดับไหน ระดับที่มันเจ็บแขนมันจะตะโกนออกมาว่าเสรีภาพของแขนฉันเลย และผมก็คงไม่ต้องบอกนะว่าโครงเนื้อเรื่องของเกมนี้มันแอบเซลหนังเรื่องอะไร
I'm doing my part.
โดยถ้าว่ากันตามจริงเนื้อเรื่องของ Helldivers สอง มันคือการชดใช้กรรมของซูเปอร์ที่ทำเอาไว้กับเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์อื่นๆเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว คุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าหากพวก Automaton มันชนะสงครามในครั้งนี้ หรือถ้าการกลับมาของ Illuminate ในครั้งนี้มันไม่ได้มาเพื่อเสนอสันติภาพล่ะ แต่คุณจะไปแคร์อะไร เนื้อเรื่องเกมนี้ซุปเปอร์จะไม่แคร์ชีวิตพวกคุณเลยตายไปก็มีมาแทนที่นับไม่ถ้วนผมสามารถสรุปเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้เพียงแค่ไม่กี่ประโยคเท่านั้นนั่นก็คือมนุษย์ไปลุกลานเอเลี่ยนโดยพวกแมลงก็คือทรัพยากรไซบอร์กก็คือกำจัดคนเห็นต่างส่วน Illuminate ก็คือเทคโนโลยีแค่นั้นแหละครับเนื้อเรื่องของเกมนี้และเนื่องจากเกมนี้มันเป็น live service แบบเต็มตัวไปแล้วการเล่าเนื้อเรื่องในภาคนี้จะเล่าผ่านระบบ Galactic War ทั้งหมดเลยคือคุณกับผู้เล่นภายในเกมร่วมมือกันยึดดาวเอ่อผมหมายถึงเผยแพร่ประชาธิปไตยโดยผ่านการทำภารกิจนับครั้งไม่ถ้วนของทุกคนภายในเซิร์ฟเวอร์ลงจากยานสู่ดวงดาวที่สภาพอากาศมันเกลียดขี้หน้าคุณพร้อมกับไอเบอร์อีกสามตัวที่มันจะเปลี่ยนคุณเป็นก้อนเนื้อได้ทุกเมื่อถ้าคุณไม่ระวังตัวได้เจอสิ่งมีชีวิตแปลกหูแปลกตาแต่ก็ต้องส่งมันไปเป็นปุ๋ยบำรุงดาวในทันทีหลังจะรู้ว่ามันสามารถฆ่าคุณได้ภายในหนึ่งวินาทีทำภารกิจเพื่อสันติภาพท่ามกลางดงตีนศัตรูสุดท้ายแล้วก็หนีตายออกมาจากดาวนรกแตกพร้อมกับ sample ที่พวกคุณเก็บมากันทั้งแผนที่และก็วนซ้ำไม่มีที่สิ้นสุดถ้าพวกคุณร่วมมือกันจนสำเร็จครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวดวงนั้นก็จะกลับมาเป็นของ Super Earth ทันทีแต่ถ้าพวกคุณทำครบทั้ง sector แล้วมันก็จะเป็นการดันนรกให้ออกห่างไปจากโลกอีกหนึ่งขั้นแต่บางครั้งมันก็จะมีอีเวนต์พิเศษเกิดขึ้นโดยพวกศัตรูมันจะจู่โจมดาวที่เรายึดไปแล้วแบบสายฟ้าแลบซึ่งนั่นทำให้พวกคุณต้องแบ่งกองกำลังบางส่วนมาต้านมันเอาไว้โดยจะมีเวลาจำกัดถ้าพวกคุณทำสำเร็จดาวดวงนั้นก็จะปลอดภัยแต่ถ้าไม่คุณก็ต้องมายึดในส่วนที่เหลือต่อและมันก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุดผัดกันรุกผัดกันรับและก็อาจจะเหมือนภาคแรกก็ได้ถ้าพวกศัตรูมันดันแนวรบมาถึงโลกแล้วคุณก็ต้องลงไปทำภารกิจที่โลกส่วนเรื่องอีเวนต์พิเศษที่ศัตรูมาโจมตีดาวเพื่อยึดมันกลับมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Galactic War ไม่มีที่สิ้นสุดแปลเป็นไทยนะครับคือจะได้ขายแดกได้นานนานแต่บางครั้งก็มี Major Order ก็ประมาณว่าภารกิจที่คนในเซิร์ฟเวอร์ต้องร่วมมือกันทำอย่างสามัคคีอย่างเช่นพวกคุณต้องยึดดาวดวงนี้ให้ได้ในเวลาที่กำหนดไม่ว่าคุณจะทำสำเร็จหรือไม่มันก็จะเป็นการขับเคลื่อนเนื้อเรื่องของเกมนี้บางครั้งก็อาจจะปลดอาวุธใหม่ให้เรามาเล่นแถม dev เกมนี้ชอบแอบเซอร์ไพรส์ผู้เล่นด้วยวันดีคืนดีก็อัปเดตอาวุธใหม่ให้ผู้เล่นเอาไปใช้งานหรือบางครั้งก็มีศัตรูประเภทใหม่มาแบบไม่บอกอะไรทั้งสิ้นต่อไปก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปพอสมควรก็คือเอ่อเอาจริงๆมันก็เปลี่ยนทุกอย่างนั่นแหละอย่างเช่นการเคลื่อนไหวของคุณที่มันรวดเร็วขึ้นคุณสามารถพุ่งกระโดดหลบหากระสุนแล้วก็หันมายิงสวนได้แล้วและยังมีระบบชุดเกราะที่ไม่ใช่แค่แฟชั่นใส่เอาเท่อีกต่อไปบางชุดจะทำให้คุณเคลื่อนที่พลิ้วไหวดังสายน้ำแต่ก็บางเป็นกระดาษทิชชู่และบางชุดมันก็ทำให้คุณกลายเป็นก้อนหินเดินได้ที่ถึกขึ้นมาน้อยนึงและภาคนี้ยังเพิ่มระบบรักษาที่เรียกว่า stim ปักเข้าคอตัวเองเพื่อฮิวเลือดรักษาสถานะผิดปกติต่างๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าในยุคที่มึงเดินทางข้ามอวกาศได้ทำไมต้องปักยาเข้าคอตัวเองอีกโดย stim จะรักษาอาการบาดเจ็บต่างๆและรี stamina ให้จนเต็มใช่ครับภาคนี้มีระบบ stamina ด้วยโดยถ้าคุณใช้มันจนหมดมันจะทำให้คุณวิ่งช้าลงและนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณถึงแก่กรรมได้นั่นก็คือวิ่งหนี ตีนไม่ทัน ส่วนเรื่องการ play ภาคนี้ทำได้ดีมาก คุณต้องใช้ฝีมือมากขึ้นในการเล็งยิงพวกศัตรู เพราะว่าพวกศัตรูนั้นมีจุดอ่อนที่แตกต่างกันไป ซึ่งรวมถึงการใช้ stratagem ด้วยที่ทุกอันมันมีหน้าที่ของมัน บางอันอาจจะเหมาะจากการพวกกี้กี้ บางอันอาจจะเหมาะจากการพวกตัวใหญ่ หรือบางอันมันจะมีไว้ทำไม แต่เฮ้ patch ล่าสุดก็ buff มานะเว้ย ส่วนในเรื่องความตายสำหรับเกมนี้เป็นเรื่องปกติ คุณสามารถตายได้จากทุกๆอย่าง ซึ่งผมหมายถึงทุกๆอย่างจริงๆ ต้นไม้ในดาวมันยังฆ่าคุณได้เลย หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีมของคุณเอง มันก็ฆ่าคุณได้เช่นกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอุบัติเหตุมากกว่า เกมนี้ friendly fire โหดร้ายและทารุณมากนะครับ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเกมนี้ บางจังหวะอาจจะทำให้จากปกติกลายเป็นชิบหายเลยก็ได้ และอีกอย่างภาคนี้พวกเขาได้เปลี่ยนระบบเรียกคนใหม่โดยจำกัดโควต้าไว้เพียงแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้น ถ้าหมดแล้วคุณต้องรอ cooldown ใหม่ สอง นาที เพราะฉะนั้นมันจะหมายความว่าถ้าทีมของคุณขยันเกิดตายวนเวียน มันจะส่งผลต่อภารกิจของคุณอย่างแน่นอนโดยภารกิจในเกมนี้แบ่งเป็นสองประเภท ระหว่างภารกิจหลักกับภารกิจรอง ภารกิจหลักคุณจะต้องทำให้สำเร็จถึงจะออกไปจากดาวนี้ได้ ยกตัวอย่างเช่นก็การปล่อยขีปนาวุธแห่งเสรีภาพ ให้ตายสิผมรักฉากนี้ชิบหายเลยตอนเห็นมันครั้งแรก ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้คุณจะต้องไปเปิดโรงงานไฟฟ้าหรือเติมน้ำมัน และก็ไปหารหัสยิงของมันมาซะก่อน ซึ่งมินิเกมภาคแรกคุณจะต้องกดขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อทำให้มันใช้งานได้ แต่ภาคนี้จะมีการใส่ลูกเล่นเข้ามาเพิ่มนิดหน่อย โดยคุณจะต้องมานั่งเลื่อนทอยตรงกัน หรือมานั่งจูนคลื่นความถี่ให้ถูกต้อง ซึ่งถ้าใครเกลียดสถานการณ์ที่มีอะไรมากดดันตลอดเวลาขณะที่คุณแก้ปริศนาอยู่ ผมบอกเลยว่าแม่งนรกแตกมาก เพราะขณะที่คุณนั่งงงว่า เอ๊ะ ไอ้ท่อนี่มันถูกหรือเปล่าวะ เพื่อนของคุณอาจจะโดนพวกแมลงไล่แทะขาอยู่ก็ได้นะครับ ต่อมาก็ภารกิจรองที่คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้ แต่บางอันมันจะส่งผลต่อ gameplay และทำให้คุณได้ อี พี กับเงินเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เปิดดาวเทียมเพื่อเปิดแผนที่ หรือยิงสปอร์ของพวกแมลงเพื่อที่ทำให้หมอกที่บดบังวิสัยทัศน์ของเราหายไป หรือซ่อมปืนใหญ่เพื่อที่คุณสามารถสั่งปืนใหญ่ยิงลงมาช่วยระเบิดหัวพวกศัตรูได้ หรือถ้าเป็นป้อมจรวดอันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันคอยยิงยางลำเลียงของพวกหุ่นยนต์เพื่อตัดกำลังของพวกมัน นอกนั้นก็มีภารกิจปักปลายอุดรังแมลงระเบิดโรงงานหุ่นยนต์และที่ผมบอกว่าการตายมันจะส่งผลต่อภารกิจของคุณ เพราะว่าถ้าโควตาเรียกคนของคุณหมดแล้ว และภารกิจหลักของคุณมันยังไม่สำเร็จ และคุณตายหายกตี้เป็นที่เรียบร้อย เกมจะถือว่าภารกิจนั้นล้มเหลวทันที รวมถึงคุณไม่สามารถกลับไปเล่นภารกิจนั้นได้อีกครั้ง มันจะหายไปเลย อันนี้รวมถึงเวลาในการทำภารกิจหมดด้วย ถ้าเวลาหมดแล้วและภารกิจหลักยังไม่สำเร็จ อันนั้นก็ล้มเหลวอยู่ดี และถ้าพวกคุณสงสัยว่าทำไมมันถึงจำกัดโควต้าไว้เพียงแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้น เพราะว่าภาคนี้คุณสามารถเดินไปไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาดึงจอเหมือนกันกับภาคแรก การเรียก resupply มาเติมกระสุนตอนนี้มันก็แชร์ cooldown ร่วมกัน มันเลยต้องทำให้พวกคุณต้องอยู่รวมกันเอาไว้ หรืออย่างน้อยก็ต้องทำงานกันเป็นทีมมากขึ้น คนหนึ่งคอยจัดการพวกตัวเล็ก คนหนึ่งคอยจัดการพวกตัวใหญ่ ถ้าเล่นกับเพื่อนมันไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้ากด quick play คนเดียวก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่คุณทำมา ดวงดีก็เจอทีมรู้งาน ดวงหมาไม่รับประทานคุณอาจจะเจอพวกแม่วิ่งไปสี่ทิศพร้อมกันเลยก็มี ต่อไปก็เป็นระบบอัปเกรดของเกมนี้ โดยช่วงที่คุณอยู่บนยานรบจะเป็นช่วงที่คุณสามารถอัปเกรดตัวยานและทำให้ตัวคุณเก่งขึ้นได้ไปอีก คุณจะต้องใช้เงินที่คุณหามาได้จากการเล่น ยิ่งเล่นระดับความยากสูง มันก็จะได้รางวัลตอบแทนมากขึ้น และก็เอามาปลดล็อกยุทโธปกรณ์ต่างๆ และยิ่งคุณเลเวลสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีแต่ของดีๆให้ใช้งาน แต่ก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรเยอะแยะเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็ตัน เดี๋ยวคุณก็เก่งเอง ส่วนเรื่องการอัปเกรดยานจะเป็นการทำให้พวกยุทโธปกรณ์ของคุณมันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นมานิดนึง ลด cooldown หรือทำให้ป้อมปืนของคุณกระสุนเยอะขึ้น ซึ่งตอนนี้มันก็มีแค่นั้นแหละ โดยมันจะใช้ sample ที่คุณหามาได้จากการลงไปเล่น ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่รังแมลงหรือค่ายของพวกหุ่นยนต์ และถ้าคุณตายระหว่างที่คุณถือ sample อยู่มันจะตกลงพื้นทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเก็บก่อนขึ้นยานกลับบ้านนะครับ ถ้าคุณไม่อยากรู้สึกว่านั่งปวดหลังฟรีมันเป็นยังไง และอีกอย่างภาคนี้คุณไม่สามารถอัปเกรดปืนหรือ stratagem ได้อีกแล้วก็อย่างน้อยก็ตอนนี้อะนะ ซึ่งจัดว่าน่าเสียดายมากที่เราจะไม่ได้เห็นอาวุธพวกนี้มันเก่งขึ้นไปอีก แต่โดยรวมมันก็ buff พวกนี้มาพร้อมใช้งานอยู่แล้ว อย่างไอเลเซอร์เนี่ย โอ้โห ภาคแรกมีดีแค่เท่แต่ภาคนี้ทั้งเท่และใช้งานได้ เข้าใจเลยว่าทำไมจำกัดการใช้แค่สามครั้งต่อคน พอถ้ามันใช้ได้ไม่จำกัดมันจะโกงชิบหาย แค่ปาไอเลเซอร์นี่อันเดียวเข้าไปในโรงงานใหญ่ของพวกหุ่นยนต์ก็แทบจะเคลียร์ได้ทั้งฐานอยู่แล้ว ส่วนปืนหลักก็สามารถปลดล็อกผ่านได้จากการใช้เหรียญสีเหลืองที่คุณได้มาจากการทำภารกิจสำเร็จ หรือตามหาได้ภายในแผนที่ โดยเอามาปลดล็อกปืนผ่าน Warbond เวอร์ชันฟรีและเวอร์ชันเสียตังค์ที่มันจะอยู่ตลอดไปไม่หายไปตามกาลเวลา ส่วนวิธีปลดล็อก Warbond เวอร์ชันเสียตังค์คุณจะต้องใช้ super credit ซึ่งมันคือเงินในชีวิตจริง และสามารถเติมเงินเพื่อเข้าไปแลกได้ และ super credit นอกจากเอาไปซื้อปลดล็อก Warbond เวอร์ชันเสียตังค์มันก็ยังเอาไปซื้อชุดจากร้านค้าได้ด้วย มันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นว่าแบบนี้มันก็ pay to win อะดิใช้เงินแก้ปัญหาเพื่อได้ของที่โกงกว่าคำตอบคือไม่ครับอย่างน้อยก็ให้วงเล็บไว้ว่าตอนนี้นะเพราะคุณสามารถฟาร์ม super credit ได้ภายในเกม โดยมันจะซ่อนอยู่ในแผนที่ตาม outpost ต่างๆ และก็ไม่ได้หายากเย็นอะไรมากมายใช้ดวงนิดหน่อยอาอาจจะเยอะเลยแหละ บวกกับขยันเล่นเจอพวกยานตกหรือบังเกอร์ก็ให้เปิดมันซะ เพราะคุณอาจจะเจอ super credit อยู่ในนั้นก็ได้ และอีกอย่างถ้าคุณซื้อ Warbond เวอร์ชันเสียตังค์แล้วภายในนั้นจะมี super credit คืนเราด้วย ซึ่งมันก็ใช้เหรียญสีเหลืองในการปลดล็อกพวกมันอีกที ซึ่งถ้าใครคุ้นหน้าคุ้นตากับโมเดลแบบนี้ ใช่ครับมันคือ ดี แอล ซี แบบภาคแรก แต่ในกรณีนี้คุณสามารถเล่นเพื่อปลดล็อกมันได้ เอาละพูดถึงเรื่องบนยานมามากพอแล้วคราวนี้เรามาถึงอาหารจานหลักกันสักทีนั่นก็คือช่วงที่คุณต้องลงมาแสวงบุญที่สนามรบจัดโหลดเอาให้พร้อมกับความยากที่จะลงไปหวดส่วนเรื่องการเลือกหาที่ลงจอดคุณจะลงตรงไหนก็ได้แต่ถ้าอยากตายตั้งแต่วิแรกที่เหยียบดาวก็ลงการดงตีนศัตรูแต่ถ้าหากจะมีเวลาเรียกพวกอุปกรณ์ทำมาหากินลงมาก่อนก็ลงตรงพื้นที่ที่มันปลอดภัยต่อมาก็เป็นศัตรูที่คุณต้องลงไปหวดด้วยซึ่งในเกมตอนนี้มันยังมีแค่สองฝ่ายและแต่ละฝ่ายมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไปและยิ่งคุณเล่นระดับความยากสูงมากเท่าไรศัตรูก็จะเยอะขึ้นและก็จะมีพวกเกาะหนาออกมาทีขึ้นและยิ่งระดับความยากสูงสุดณตอนนี้มันจะแห่ออกมาเยอะมากเยอะชิบหายเยอะแบบเฮ้ยมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยแบบกูเพิ่งเคลียร์ตรงนี้ไปหันหลังกลับไปทีเจออีกชุดแล้วระบบ spawn มอนเกมนี้บัดซบมากเพราะฉะนั้นนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากที่คุณจะยิงก็ต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้นไม่จำเป็นต้องฆ่าล้างโคตรทุกอย่างบนดาวดวงนี้นั่นมันไม่ทำให้คุณสำเร็จภารกิจแถมเปลืองกระสุนกับเวลาด้วยวิ่งหลบได้ก็หลบคานหนีตีนให้พวกมันเดินไปก่อนก็ได้ก็คานโดยพวกแมลงข้อดีของพวกมันก็คือจำนวนมันเป็นดาวที่อุบาทมากใช่ครับพอหันหน้าไปทางไหนก็เจอแต่พวกมันถึงแม้หน้าตามันจะแลดูโง่แต่แม่งก็ตีแรงชิบหายแถมบางตัวตีติดพิษอีกต่างหากและพิษในเกมนี้จะทำให้คุณเดินช้าลงเรียกว่าเดินไม่ออกเลยจะดีกว่าและ Stalker ในภาคแรกมันก็แค่แมลงโง่ๆหายตัวมาตีเรายิงสองสามทีก็ตายแต่ภาคนี้แม่งแทบจะเป็นเพชฌฆาตของแมลงเลยถึกขึ้นตีแรงขึ้นตีติดพิษเหมือนเดิมอีกแถมถ้ามันมีโอกาสตีแม่ง combo กะตีเอาตายเลยและถ้าเรายิงมันไม่ตายมันจะหนีไปแอบและหาโอกาสกลับมาแทะเราใหม่อีกครั้งถึงแม้พวกแมลงมันจะเกาะหนาและบางตัวก็ตายยากชิบหายแต่คุณสามารถงัดเกาะมันออกมาได้ด้วยการใช้ระเบิดหรืออะไรที่มันแรงมากพอที่จะงัดเกาะของพวกแมลงออกมาได้ถ้าคุณเห็นเนื้อหนังของพวกมันเมื่อไรนั่นแหละคือส่วนที่คุณจะยิงเข้าเนื้อมันได้แบบไม่ต้องติดเกาะหรือจุดอ่อนบางตัวส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่ขาเป็นแมลงหายไปสักข้างเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละก็โดยรวมแล้ววิธีรับมือกับพวกแมลงนั้นคุณต้องแบ่งหน้าที่ให้สมดุลกันคนหนึ่งคอยจัดการพวกโตเล็กคนหนึ่งคอยจัดการพวกเกาะนะแค่นั้นแหละครับสำหรับพวกแมลงสาบอวกาศ ส่วนฝ่ายหุ่นยนต์นั้นมัน มัน
Warning, you are in range of enemy artillery. Warning, you are in range of enemy artillery. Warning, you are in range of enemy artillery.
มันจะแตกต่างจากแมลงโดยสิ้นเชิงข้อดีของพวกมันก็คือมันสามารถยิงแสกหน้าคุณได้และบอกเลยว่าแค่กิกกี้ตัวเดียวมันก็ส่งคุณไปคุยกับรากมะม่วงได้อย่างง่ายได้และยิ่งความยากระดับสูงคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์สนามรบแบบเต็มรูปแบบเดินไม่ระวังก็เหยียบกับระเบิดเดินไม่ระวังก็โดนปืนใหญ่ที่ไหนไม่รู้ยิงใส่หรือเดินเอาหน้าไปรับกระสุนก็เตรียมกลายเป็นก้อนเนื้อได้เลยแต่ข้อเสียของพวกมันก็คือพวกมันช้าและพวกมันมักอยู่กันเป็นกลุ่มเดินหน้ายิงอย่างเดียวแถมจุดอ่อนของพวกมันส่วนใหญ่จะอยู่ที่หัวหรือไม่ก็ด้านหลังพวกมันใช้พวกอาวุธต่อต้านยานเกราะเลงไปที่จุดอ่อนของพวกมันถ้าแม่นหน่อยนัดสองนัดพวกมันก็ร่วงแล้วพกพวก airstrike หนักๆไปจัดการพวกรถถังหรือพวกเกราะหนาหาอะไร slow มันก็ได้ หรือพวก dropship ก็สอยมันด้วยการยิงจรวดไปที่ไอพ่นเปี้ยงเดียวส่งมันมาจูบพื้นได้อย่างแน่นอน โดยรวมแล้วถึงแม้วิธีรับมือพวกหุ่นยนต์นั้นจะง่ายกว่าพวกแมงสาบหลายคุ้มเลย เพียงแค่คุณจำไว้สามอย่างหาที่หลบตลอดเวลาอย่ายืนแลกกับพวกมัน และยิงให้แม่นกว่าพวกมัน และก็ยิงไอ้เชี่ยนี่ก่อนมึงด้วยตัว แต่พอเอาไปใช้จริงๆ มันทำได้ยากมาก การที่คุณและผองเพื่อนทั้งสามคนจะผ่านไอ้พวกคนเหล็กนี้ไปได้ คุณจะต้องมี skill play ที่สูงระดับหนึ่งสูงในระดับที่คุณต้องสังเกตท่าทางของพวกมันเลยว่าถ้ามันทำแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ถ้าเจอป้อมจรวดต่อต้านอากาศยานก็ควรเปิดการทำงานมัน เพราะมันทำให้ความยากของเกมจะ Dark Souls เหลือแค่ยากเฉยๆ ผมไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ชอบไปสู้กับไอ้พวกหุ่นยนต์ระดับเจ็ดเล่มเพื่อสุขภาพได้ แต่แปดกับเก้าแม่งเหมือนทรมานตัวเองจริงๆ ส่วนไฟล์ Illuminate ถึงแม้มันยังไม่มาแต่คนแม่งกับขุดไฟล์เกมชิบหายไววอดหมดขุดจนไปเจอโมเดลของพวกมัน แต่เอาเป็นว่าผมแถม gameplay ของมันให้นิดหน่อยละกันเพราะผมเดาว่า gameplay ของมันก็ไม่น่าจะต่างจากภาคแรกมากเท่าไหร่หรอก โดยพวก Illuminate การโจมตีของพวกเขาจะเป็นคลื่นพลังจิตทำให้คุณสับสนทิศทาง อารมณ์เหมือนสลับเส้นประสาทในสมองของคุณเดินจากซ้ายเป็นขวาเล็งยิงด้านหน้าอาจจะกลายเป็นยิงข้างหลังโดนเพื่อนตายหาแทน และมันยังส่งผลต่อการกด stratagem ของคุณด้วยทำให้ปุ่มกดมันสลับทิศทางกัน ซึ่งภาคแรกที่ความยากสูงสุดแม่งคือฝันร้ายชิบหายเลย แถมไอ้พวกนี้มันยังมีโล่พลังงานที่คอยดูดซับความเสียหายอีก โดยถ้าคุณไม่ปลดโล่มันก่อน ก็จะไม่มีแม้แต่กระสุนนัดเดียวที่ไปถึงตัวมันได้ และนี่ก็น่าจะเป็นศัตรูทั้งหมดภายในเกมนี้ถึงแม้บางเผ่ามันยังไม่มาแต่ไม่ช้าก็เร็วมันมาแน่ และจะทำให้สงครามนั้นดุเดือดขึ้นไปอีก คิดดูสิคนส่วนใหญ่เขาชอบเล่นแต่พวกแมลงหุ่นยนต์แทบไม่มีคนไปสู้ด้วย แต่ถ้าการมาถึงของไอ้เผ่าหมึกยอดนักสะกดจิตที่มันสามารถสลับปุ่ม stratagem ของคุณได้ ผมกล้ารับประกันเลยว่าคุณจะได้เห็น Super Earth มีโอกาสแตกพ่ายอย่างแน่นอน และถ้าทั้งหมดที่ผมพูดมานี้คุณยังคิดว่ามันยังยากไม่พอไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าสภาพอากาศในเกมนี้แม่งบัดซบชิบหาย บางดาวก็มืดชิบหายจนมองไม่เห็นอะไรเลยสรุปนั่นเงาดำหรือศัตรูวะ บางดาวก็แสบตาชิบหาย หรือบางดาวสภาพอากาศมันก็เกลียดขี้หน้าคุณ เดินอยู่ดีๆก็อาจจะมีอุกกาบาตมาตกใส่หัวกระบาลของคุณก็ได้ และมันก็ยังมี debuff เตะตัดขาที่ผมไม่ค่อยชอบมันเลย บางอันมันจะเพิ่ม cooldown stratagem หรือบางอันทำให้เรียกลงมาช้าลงก็มี ซึ่งผมบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้การเลือกใช้ stratagem นั้นมีข้อจำกัด จนอาจจะบดบังความสนุกได้ถ้าให้ดี debuff พวกนี้มันควรสามารถทำลายทิ้งได้ โดยให้คุณไปทำลายสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างภายในฉากเพื่อให้ผลตรงนี้มันเบาลงหรือหายไปเลยก็ได้ ซึ่งก็ต้องมารอดูในอนาคตว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไหม โดยรวมแล้ว Helldivers สอง มันก็เหมือนภาคแรกทุกอณูแต่เป็นภาคแรกที่อัปเกรดทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นจนแทบจะเป็นเกมใหม่ แต่มันก็ยังคงเป็น Helldivers มันยังมีลายเซ็นของ Arrowhead อยู่เต็มไปหมด loop gameplay ในภาคนี้ทำได้ดีมากกว่าภาคแรกตั้งหลายขุม ภาคแรกผมเล่นไป หกสิบ ชั่วโมงผมก็เบื่อแล้ว บวกกับเก็บ footage ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับภาคแรกก็รวมเป็นร้ ร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งผมเอียนจนไม่รู้จะเอียนยังไงแล้ว แต่กลับกันภาคนี้ผมยังรู้สึกสดใหม่ทุกครั้งที่ผมลงไปเล่น ถึงแม้อาวุธในตอนนี้มันยังมีน้อย แต่ก็คงอัปเดตเพิ่มเติมไปตามกาลเวลา และตอนนี้ผมก็ซัดไปเกือบ ฮ่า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 เออแล้วก็ใช่ครับนี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่คลิปนี้คลอดออกมาช้ามากช้าชิบหายเลย ถ้าถามผมควรซื้อเกมนี้ไหมคำตอบคือแน่นอนครับพูดขนาดนี้แล้ว แต่ไม่ควรซื้อตอนนี้รอแม่งลดราคาก่อนก็ได้ หรือรอมันแก้ปัญหาจุกจิกต่างๆก่อน ปีนี้ยังมีเกมน่าเล่นอีกเยอะยังไม่ต้องรีบมาเผยแพร่ประชาธิปไตย และถ้าถามผมว่าปัญหาจุกจิกมันคืออะไร <laughs> โอ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอกครับ ปัญหานิดเดียวเองไม่ค่อยมี ไม่มีเลยที่กูเล่นไปสิบตาแล้วกูเจอบั๊กแม่งแทบทุกตา อัปเดต patch ใหม่แก้บั๊กเก่าแต่แม่งก็แถมบั๊กใหม่เข้ามา ไม่มีเลยที่กูเล่นไปสิบตา กูเห็นคนหลุดแม่งแทบทุกตา ไม่มีเลยที่การออกแบบดีไซน์ศัตรูหน้าตาแม่งเหมือนกันชิบหาย ถ้าเป็นภาคแรกมองตั้งแต่ร้อยเมตรก็รู้แล้วว่าตัวอะไร เออเออแต่ภาคแรกมัน top down ก็ยวนๆให้ละกัน แต่เอาตรงๆนะ ผมไม่ชอบดีไซน์ของศัตรูภาคนี้สักตัวเลย ส่วนเรื่อง balance เกมผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก ถ้ามันไม่ nerf จนน่าเกลียดหรือเหตุผล nerf มันฟังไม่ขึ้น พอสุดท้ายแล้วขึ้นชื่อว่าอาวุธมันก็สามารถฆ่าได้ทุกอย่างอยู่แล้ว อยู่แค่ว่าคุณจะเอาไปใช้กับจัดการตัวอะไร คุณไม่จำเป็นต้องสนใจ meta หาเหวอะไรหรอก อย่าพยายามหาอาวุธที่ทำให้คุณเป็น one man army แต่คุณต้องหาอาวุธที่ทีมของคุณขาดหายไป เกมนี้มันยังมีอาวุธอื่นๆ และกลยุทธ์อีกเพียบให้คุณได้ไปทดลอง ถึงแม้ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเยอะแต่ในอนาคตมีแน่ อย่าจมปลักแต่คำว่า meta อย่าให้สิ่งนี้มันขัดขวางจินตนาการของคุณ นี่มันเกม พี วี อี ที่ไม่มีการแข่งขันอะไรทั้งสิ้น คุณจะทดลองอะไรก็ได้ และไม่ใช่แค่แตะมันครั้งเดียวแล้วก็บอกว่าปืนนี้กากกับพี่ ปืนนี้กากจังเลย บางอาวุธคุณต้องเรียนรู้การใช้งานของมัน พามันไปอาบน้ำพามันไปกินข้าวเล่านิทานก่อนนอนให้มันฟังด้วยก็ได้ ถ้าคุณใช้งานมันได้ถูกที่ถูกเวลา มันอาจจะกลายเป็น S tier ไปเลยก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว Helldivers สอง มันซ่อนรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ไว้เยอะมาก และเยอะกว่าที่คุณคิด ซึ่งถ้าคุณหามันเจอแล้วนำไปปรับใช้ตามสถานการณ์ ต่อให้ความแย่ระดับไหนคุณก็ผ่านมันไปได้ ผมกล้ารับประกันเลย โอเคผมนอกเรื่องมาเยอะแล้ว ถ้าพูดตามตรงๆ Arrowhead ไม่ใช่สตูดิโอที่ใหญ่โตอะไร และพวกเขาก็คงไม่คิดว่าภาคนี้มันจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ และ engine ที่พวกเขาใช้มันเลิกพัฒนาไปแล้ว พวกเขาเจอปัญหาอะไรหนักๆ ก็ต้องแก้ไขด้วยกันเอง แต่ dev เกมนี้พวกเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉย เขาคุยกับ community นี้ตลอดเวลา ซึ่งบางครั้งอาจจะคุยเยอะไปหน่อย พอเท่าที่ผมดูมา dev เขารักเกมนี้มาก แนวทางของพวกเขานั้นชัดเจนดี และดูทรงแล้วในอนาคตเกมนี้มันเป็นเกมคัดคนอย่างแน่นอน ส่วน commu เกมนี้แม่งก็โคตรบันเทิงเลยหายใจเข้าออกเป็นประชาธิปไตย และสำหรับคนเหงาไม่มีเพื่อนเล่นเกมเหมือนกับกู <laughs> ฮ่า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 เศร้าว่ะ คุณลองไปตามหากลุ่ม Discord คนไทยที่เขาเล่น Helldivers กัน ที่นั่นมีคนเล่นตลอดเสมอ และพร้อมเล่นกับคนเหงาอย่างคุณ หรือกลุ่ม Facebook ก็ได้ ซึ่งข้อดีของกลุ่มพวกนี้ก็คือจะมีคนมาแชร์ข้อมูลเกม มีมตลกตลกๆหรือเนื้อเรื่องภายในเกมนี้ หาเพื่อนเล่นก็มี และข้อดีที่ผมชอบที่สุดของกลุ่มพวกนี้ก็คือ มันจะมีดราม่าให้คุณอ่านตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวกลุ่มจะเงียบเหงา เพราะว่ายามศึกเราช่วยรบยามสงบเรารบกันเอง และถ้าถามผมว่าผมเชียร์ข้างไหนผมเชียร์ เออเออโทษทีเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรทั้งสิ้น สงสัยจะเป็นไวรัสของพวก Automaton หรือไม่ก็พวกแมลงที่ผมเลี้ยงไว้ในบ้านและมือบอนมากดคีย์บอร์ดผมเล่น ไม่ต้องห่วงครับผมรักในประชาธิปไตยทุกคนล้วนมีสิทธิ์ออกเสียงตามความคิดของตัวเองเฮ้ยเพื่อนกูไปดูฟรีเลนมาแล้วไม่เห็นสนุกเลยแค่ตอนแรกก็นับ ผมรักประชาธิปไตยจริงๆเลยคอนเทนต์ในเกมในอนาคตยังมีอีกเยอะศัตรูประเภทใหม่หรือหุ่นยนต์ที่มันยิงเราเปี้ยงเดียวน่าจะแตกเป็นห้าส่วนและไหนจะมีเผ่าพันธุ์ที่สามที่คุณต้องไปเผยแพร่ประชาธิปไตยและอีกสิ่งที่เกมนี้มันยังขาดไปนั่นก็คือ boss fight เพราะว่าภาคแรกมันก็มีอะไรแบบนี้และจะถามผมว่ามึงรู้ได้ไงวะเพราะว่ามันมีหลักฐานเป็นซากของไฮลอดบอสของพวกแมลงในภาคแรกแต่มันก็อาจจะเป็น Easter egg ก็ได้แต่ผมว่า dev คงไม่ปั้นโมเดลมาเป็นของดูต่างหน้าหรอกสุดท้ายแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบเช่นเดียวกับคนที่ติดตามผมหรือกำลังจะติดตามพวกคุณนั้นเป็นเหมือนสเต็มที่เวลาปักเข้าคอผมแล้ว ทำให้ผมมีแรงได้สู้กับโลกอันแสนโหดร้ายใบนี้ส่วนนี้ผมขอตัวไปเผยแพร่ประชาธิปไตย เอ่อขอตัวไปเขียนคลิปวิดีโอที่ดองเอาไว้ออกมาก่อนและก็สวัสดีครับ